ที่สองตัวที่สองนะ ตัวที่สองนะครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้ตื่นมาตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูภารกิจหลักนะครับ แล้วก็ภารกิจเสริมตามมานะครับ ไปดูกันว่าภารกิจหลักอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาดูนะครับคร่าวๆนะครับไป บรรยากาศยามเช้านะครับ ฝนตกรินๆนะครับนะ ทุกคนนะครับย่อมมีสิทธิ์ใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ แต่ไม่พ้นนะครับไม่พ้นกรรมที่ก่อนะครับ กรรมที่ก่อก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ หาเยอะแยะมากมายนะครับ ทุ่มเทมากมายนะครับ สุดท้ายก็เอาไปไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ ได้ไปแต่ตัวนะครับ สุดท้ายนะครับ นั่นแหละชีวิตนะครับ ภารกิจตากฝนนะครับ บิณฑบาตกับหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ไปก่อนแล้วนะหลวงพี่เดินเร็วนะครับนะฝนตกนะ ผมก็เดินตามหลังนะครับ จะไปเก็บ ข้าวตามบ้านกันนะครับ เป็นช่างอะไรครับ
ไม่ได้ช่างหมูขายนะ
ไม่ได้ช่างหมูขายแล้วช่างอะไรนั้น
<laughs> นี่
พี่เก๋ทำอะไรนั้น
ซ่อมนาฬิกาดูดิ
ไหนนาฬิกาไม่ใช่ถ่านนะครับนั้น เขาไม่เรียกถ่าน
อันนี้พี่เก๋ชี้อยู่อันนี้
นั้นนาฬิกาครับนั้น
อ๋อไฟเบอร์เนาะ
อ๋อไฟเบอร์ไม่ใช่นาฬิกา
<laughs> ไม่อันนี้มันแตก
แล้วพี่เก๋จับอะไรนะ พี่เก๋จับอะไรนะ
ฮะ
จับอะไรอยู่นะ
จับ ถ่าน
ฮะ
จับถ่าน
จับถ่าน ไม่ใช่
นี่พอดีดูดีดิ
ครับ
นี่
ไหน
ดูดิ
อะไร นาฬิกา6 โมง
เมื่อกี้มันเดินนั่นแล้วแต่พอดีเมื่อกี้เปลี่ยนฐานมัน เก็ก็ช่างงัดแงะเหมือนกัน
ใช่นาฬิกากับเวลาไม่เหมือนกันนะนาฬิกามันย้อนได้นะแต่เวลามันย้อนไม่ได้นะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เออใช่
ใช่งั้นผมรู้สึกเหมือนกันนะมันย้อนกลับมาไม่ได้เหมือนนาฬิกา
ผมรู้สึกเหรอ
ผมรู้สึกใช่
เวลาเขาตัดมันเจ็บเหรอ
เออใช่
ตัดผมมันเนาะ
ครับตัดผม ผมไม่ดีผมเลวผมโคตรเหี้ยเลยผมไม่ดีอะไรสักอย่างเลยผมแตกปลาย
อ๋อ ผมเร็วเหรอ เฮ้ยเขาขี่ช้าๆดิจะเร็ว
ไปแล้วไปแล้วแล้วพระไปแล้ว ไปแล้วพี่เก๋
นี่
เอาเลยครับ อันนี้ปิ่นโตนะครับเราก็จะมาถือคนละปิ่นโตนะครับก็ไปเก็บกับข้าวนะครับตามบ้านเก็บกับข้าวตามบ้านทุกบ้านนะครับบ้านไหนที่เขาทำกับข้าวนะครับเขาจะ ใส่ถ้วยตั้งไว้นะครับไปดูการวิธีการเก็บกันนะครับของผมก็เต็มแล้วนะครับเหลือของน้องๆเขานะครับไป นี่ เราก็จะมาเอากับข้าวแบบนี้นะครับ นะครับภารกิจเราก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับวันนี้ก็เต็มทุกปิ่นโตนะครับวันนี้ชาวบ้านก็ทำบุญกันเช่นเคยนะครับปกติเราก็จะได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่อีกนะครับเป็นภารกิจหลักอีกเช่นเคยนะครับเช่นประจำเข้าเวรอะไรต่างๆนะครับแต่มีภารกิจเสริมนะครับนิดน้อยนะครับ โว้ยแมวเป้า มีแต่แมวเป้านี่หว่าแถวนี้มีแต่แมวเป้าเว้ย เฮ้ยเฮ้ย มีขาวมีขาวสวัสดีครับหน่อยสวัสดีหน่อยเดี๋ยวสวัสดีหน่อยมีขาว มีขาวครับสวัสดีครับ เป็นนักเรียนจับมือหน่อยดีมากจับมือจับไหมจับไหม จับไหม มาดีดีดีมาก แบงก์ก็เข้าเหมือนกัน เข้าออก นี่มานี่ มานี่เร็วมาให้สั่งสอนหน่อยเร็ว นั่นบักยาว บักยาวมึงอยาเดี๋ยว มานี่เร็วทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย มา มานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้ย มันสุดยอดจริงๆเลย ที่นอนก็ดี อาหารก็มีให้กิน ตัวเหม็นแล้ว ตัวเหม็นแล้ว อาบน้ำดีกว่า ตัวเหม็นแล้ว อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่าเด้อ ไอ้ขาวน้อยจะอาบน้ำแล้วเด้อ โอ้ย หนาว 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 ไม่เคยอาบน้ำ โอ้ย หนาว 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 ไม่เคยอาบน้ำ โอ้ย ไผเลยใส่กระดิ่งให้ฮะ ไผเลยใส่กระดิ่งให้ วันนี้ก็จะอาบน้ำให้ หอมจักบาทเนี่ย คนนั้นคนนี้มาอุ้มก็ให้เขาหอมจักบาท ตุ้ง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  โอ้ ถูหำ ถูหำมัน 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 ถูดากมัน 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 โอ้ย โอ้ มันน่ารักมาก โอ้ บ่ต้องรีบ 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 วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับ ก็มาอาบน้ำให้นะ ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่อาบน้ำหรอก เนี่ย หมัดเต็มเลย หมัดหลาย หมัดหลายเด้อ มีแต่คนเล่นไม่มีคนอาบน้ำให้เลย หมัดหลายเด้อ อาบน้ำให้หล่อๆ บาดนี้ อะหล่อๆ เด้อ หล่อๆ เด้อ อะหล่อๆ โอ้ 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 ว้าย อย่าดิ้นทีละเว้ย มีแต่คนเล่นละบ่มีคนอาบน้ำให้เลย เลย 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 พอ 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 อย่าดิ้น ถู ถูขา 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 ถูหู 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 โอ้ หมัดหลายแฮง เบิ่ง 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 เออ โอ้ รอแฮง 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 รอแฮงสิ แล้ว แล้ว พอ พอ พอก่อน แล้ว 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 อ่ะ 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 แล้ว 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 โอ้ย หนาว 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 แล้ว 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 อย่าดิ้น อย่าดิ้น แล้ว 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 ฮู้ มัดหลายบ่เห็นบ่ เอามัดออกให้นี่ ใส่อีกตัวหนึ่งไปใส่ ตึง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 มันหนาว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 รอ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 มันรอแห้งได้นี่มันรอแห้งได้นี่โช โอ้ รอ เฮ้ยมันรอแห้งเออมันรอแห้งโดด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 เป็นบ่อ้าวว้าวเป็นยังไงว้าวเป็นยังไงดูหล่อเลยใช่ไหม ว้าว ว้าว ทำไมเนื้อตัวสดชื่นสดใสแบบนี้ว้าวหนาวมาก หนาวอ่ะ ไม่ต้องหนาวดอกหล่อ ว้าว ตัวที่สองนะ ตัวที่สองโอ้ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น โอ้ อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ เอข้าหมัดข้าหมาเมนเด้อดึงเด้อเด้อเด้อดึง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 เด้อ นั่ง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  นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน อ๋อเสร็จแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย น้ำไม่เคยอาบสักทีพออาบให้แต่ละทีดิ้นยังกับไอ้ลูกขังเลย เห็บเห็บเห็นไหมเห็บนี่ เอาเห็บเอาไห้นี่ มาตั้งแต่ก่อนอยุธยา ที่ทักทำไม้เป็นกรทม ไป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  เอา ตัวที่สอง ตาม เสร็จแล้ว นั่นแหละ โอ้ตัวนี้อีหยังไงนี่อาบให้แล้วไปเกลืออีหยังกับมึงนี่ โอ้ อาบน้ำให้แล้วไปเกลือกดิน อะตึงตึงตึงนี่ อาบเสร็จก็ไป เล่นดินแล้วมึงนี่เห็นไหมดื้อ เริ่มดื้อได้นะ มันดื้อนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ฉันไปแล้วนะ แต่ก่อนจะไปเข้าเวรนะครับ ผมก็จะหาแจกของก่อนนะครับ จากแนวหลังนะครับ พี่ชัยทัศน์กับพี่กัญญานะครับนะที่ ส่งของถุงเท้าเดินป่านะครับ ก็จะแจกตามห้องเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไม่อยู่นะครับ เอายากันยุงไปสองให้น้องมันด้วย ถุงเท้าด้วยเอาดึงเอา ดึงเอาข้างบน เออ ไปเลยดึงไปเลย โอเค นี่ยากันยุงสองอัน โอเค อ้าวเราก็มาห้องต่อไปเลยนะครับ ยากันยุงหนึ่ง สองเอาสองเลยยากันยุงให้พี่เพชรด้วย เออ แล้วก็ถุงเท้าเอาไปอันหนึ่งเออ พี่เพชรด้วย เออ นี่เอาไปอีกคู่หนึ่งเออดึงไปคู่นึง
ครับ
อันนี้พระไว้ให้พี่เพชรด้วย โอเค ไว้ให้พี่เพชรด้วย ก็เพื่อนๆก็ออกปฏิบัติหน้าที่นะครับทำงานกันอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีใคร อยู่นะครับ ก็ต้องเดิน เอาไว้ตามห้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกลับมาเขาก็จะ มารับของแล้วก็เอาไว้ออกป่าเดินป่ากันนะครับ เอายากระยุงไป หนึ่งเอาอันหนึ่ง รองถุงเท้าเอาไปสองเลย
ขอบคุณครับ
ถุงเท้า
เช้า
เอาไปสองเลย เออ
ครับคุณครับ
นอนกับแจ๋วใช่ไหมเอาให้แจ๋วด้วย
เจ้าด้วย
เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลย
ขอบคุณครับ
นี่ ยากระยุง
ยากันยุง
ถุงเท้า ให้บักหนึ่งน้ำเด้อ
ครับผม สวัสดีครับ ผมขวัญบ้านๆครับ ขอขอบคุณมากครับสำหรับยากันยุงกับถุงเท้าครับ
ใช่
เว้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
เอาพระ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 แจกพระ
ผม เอา จ่าอ้วนลมฉุย
นี่อาบน้ำให้มันได้นี่
เหล็กกับน้องมันเหล็กกับน้องมันเหล็กกับน้อง
ไปกัดยังน้องฮะ
เหล็กกับน้อง
กัดยังน้อง
ขอบคุณท่าน FC มากๆนะครับ
นะครับ วันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหลักหรือว่าภารกิจเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่อไปนะครับ ภารกิจต่อไปก็ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรนะครับ อันนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ไปติดตามชมนะครับ ว่าตื่นเช้ามาทหารทำอะไรบ้างนะครับ ทหารเขาก็จะไปรปภพระนะครับ เป็นภารกิจประจำนะครับ แต่จะเปลี่ยนคนไปนะครับ ภารกิจเสริมก็จะเป็น ให้อาหารเด็กๆนะครับ ภารกิจต่อไปภารกิจหลักเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรนะครับ ครั้งนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปใหม่แนวใหม่นะครับ แนวไหนนะครับ ก็คอยติดตามไอ้สิงเสียเส้นเหมือนเดิมนะครับ จะนำแนวทางหรือว่าการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ มา <coughs> เล่าสู่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ฟังนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ โอเคครับดีครับ นะไม่เป็นไรวันนี้หัวใจหลัก เฝ้าปืนกลนะโอเคนะครับ